Action. สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆชาว Facebook นะคะ แล้วก็ ไลน์ แล้วก็ที่เข้าไปชมใน YouTube นะคะพิซซิล่าปลาร้านัวนะคะ วันนี้กลับมาอีกแล้วนะคะ โดยจะเป็นนางเอกเหมือนเดิม น้ำปลาร้าพิซซิล่าปลาร้านัว วันนี้เราจะมาสอนสูตรตำข้าวโพด โดยใช้น้ำปลาร้าเข้าร่วมนะคะ จะตำเป็นลักษณะไทยปูปลาร้ารวมก็คือตำข้าวโพดโคราชค่ะ เริ่มเลยนะคะ ลูกค้าท่านนี้นะคะทานรสชาติค่อนข้างเผ็ด ก็เพิ่มพริกหน่อยพริกนะคะ ตามด้วยกระเทียมสักสองกลีบ ผสมพริกแห้งโขลก ลูกค้าถามหลายหลายตำข้าวโพด ก็เลยเพิ่มเมนูใหม่ของทางร้านค่ะตำข้าวโพดตำได้ทั้งตำไทยตำลาวตำโคราชด้วยค่ะ เป็นหยังคือตั้งชื่อว่าตำโคราชก็มีปลาร้าของมารวมไทยปูปลาร้ารวม อ่าตามด้วยถั่วฝักยาว เสร็จแล้ว ถั่วคั่วทางร้านเราเนี่ยจะใช้ถั่วลิสงคั่วนะคะ แล้วก็ทำเองคั่วเองร่อนเอง ตามด้วย นี่เลยกุ้งแห้งตัวใหญ่ๆกุ้งเนื้อนะคะ ค่ะโขลกให้ถั่วมันบุพอแตกๆนิดหน่อย ค่ะ ตามด้วย มะเขือเทศ มะเขือสีดาบ้านเฮานะคะ เสร็จแล้ว มะเขือเปราะ ขาดบ่ได้ความแซ่บความนัวค่ะบักกอก อ่า ค่ะ ตำโคราชมันจะออกรสชาติแบบกลางๆกึ่งกลางๆแต่มีปลาร้าร่วมก็จะออกเปรี้ยวหวานนะคะ เปรี้ยวหวานเราจะใช้มะนาวสองซี่ มะนาวลูกหนึ่งผ่าสามซี่ ค่ะ เรียบร้อย น้ำปลานิดนึงนะคะ เปรี้ยวหวานเราก็จะมีเพิ่มน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลเราก็ต้มเคี่ยวเองทุกอย่างสอง เสร็จแล้วมะขามเปียก หนึ่งกระบวย ไทยปูปลาร้ารวมก็จะมีปูเค็มมาร่วมด้วยคือเก่าค่ะ บีบกีปูออก เสร็จด้วย ตามด้วยน้ำปลาร้านางเอกของงานค่ะพิซซ่าปลาร้านัวนะคะทั้งแซ่บทั้งนัวค่ะอย่าลืมเด้อใครที่ได้ไปแล้วก็ลองไปเฮ็ดมึงตามที่แม่ค่ะแนะนำเด้อค่ะแซ่บหลายแซ่บเวอร์ค่ะ อ่าอันนี้คือกินรสจัดแน่ โอ้คนให้เข้ากัน ปรุงเครื่องก่อน เสร็จแล้วตำข้าวโพดข้าวโพด ซอยใส่เลยค่ะ หั่นใส่เลย อืม โอ้ย มันตาแซ่บคัก ตำข้าวโพดก็สิตำได้ทั้งลาวทั้งไทย ตำไทยไข่เค็มข้าวโพดก็มีแซ่บคือกัน ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะ ใส่น้ำปลาร้าเข้าไปก็เป็นโคราช ไข่ปูปลาร้ารวม อืม อืม เป็นตาแซ่บ คนพอแตกๆเนาะ เราปรุงเครื่องไว้เรียบร้อยแล้ว อ่า เสร็จเรียบร้อย เราไม่ต้องชิมนะคะ มั่นใจว่าแซ่บหลายแซ่บเวอร์อ่า มาเบิ่งตำหน้าตาตำข้าวโพดค่ะ สวยงามตามท้องเรื่อง โอ้ย น่ากินคัก ลูกค้าท่านใดสนใจเด้อ มาแวะมาร้านส้มตำตำซั่ว เส้นสดนะคะ อยู่ซอยทรายทอง ถนนติวานนท์ สี่สิบห้า เข้ามาในซอย สามสิบ เมตร อยู่ซ้ายมือนะคะ ผ่านหน้าร้านก็จะเห็นแม่ค้างามๆยืนตำอยู่เนี้ยค่ะ งามค่ะงามไปเหมิด เหลือจะอีหยังไว้กับบรูนี่ค่ะ หน้าตาตำข้าวโพดอ้ายแซ่บหลาย ไปสนใจเชิญนะคะร้านตำซั่วเส้นสดเฮาก็มาสอนสูตรเรียบร้อยแล้วมื้อนี้ แต่ที่สำคัญอย่าลืมเด้อปลาร้าแม่พิศราปลาร้านัวนัวอีหลีหรอค่ะ เรียบร้อยมื้อนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนพ้อกันมื้อหน้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ